หู
ทำบุญงาน
เฮ็ดจังไดเนาะจังว่าสิดับได้
ปริวาสกรรม
ตามันเห็นเขาก็จะไปมองค้าขาย
มาเฮ็ดบุญ
สิ่งที่มันชอบมันก็พอใจมันก็มีความสุข สิ่งไหนที่มันเห็นแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจมันก็มีความทุกข์เพิ่นให้ว่าเห็นซื่อๆพิจารณาว่าโอ้คนเฮามันก็เป็นจังซี่ล่ะ
เลาะเบิ่ง งานเพิ่น
ทุกข์คือกันเบิด มีตาก็เป็นโรคตา แล้วก็ตาแดงแล้วก็เจ็บตาขี้ฝุ่นเข้าตา
นี่เพิ่น เฮ็ดศาลาใหม่
ตาอะไรก็เป็นเป็นโรคของตา
วัด ป่าโคกศรีเรือง
มีหู มันก็เป็นทุกข์คือกัน
นี่เสา เสาตัวนี้เสาไม้ตะเคียน
ก็มีขี้มูไหลออกแน่เป็นน้ำแน่เป็นก้อนแน่หายใจบ่ออกก็ หูตึงบ่ได้ยินแน่ก็ค่อยแกะออกเพื่อมันเป็นทุกข์คือกันล้วนแล้วเป็นทุกข์ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์นั้นก็ดับไป ดับไปบางทีเฮา
พระก็ประมาณ
ตาเฮาเจ็บอยู่ยังสิ
แปด
ตาเฮาเจ็บ
เจ็ดสิบแปดสิบรูป
โอ้ยขี้ฝุ่นเข้าตาขี้เหงื่อเข้าตา บางครั้งมันเจ็บเจ็บอยู่นั่นเขาไประลึกถึงสิ่งอื่น เขาไปได้ยินเสียงที่พอใจไปมีความยินดีในในเสียงที่เขาได้ยินมา แต่ตายังเจ็บเจ็บอยู่มันก็หายไปนี่ มันก็หายไปพอหูได้ยิน
เฮ็ดพระกุ
หูเขาไปได้ยินในสิ่งที่ชอบสิ่งที่พอใจมันก็เลยมีความสุขทางหูบัด
ลงในฐานพระพุทธรูป
ตาก็เลยลืมไปว่าเจ็บ
สาธุ
พอสิ่งที่หูได้ยินไปแล้วมันเงียบมันหายไป มันก็มาลึกถึงตายคือเก่าแล้วบัดนี้เกิดความเจ็บปวดขึ้นคือเก่าเรียกว่าเกิดดับเกิดดับมันเกิดดับตรงนี้ล่ะ
ได้พอ ฮะ ขาพอดี
ดับตรงที่เขาเห็น
นั่งนั่งไปนั่งเก้าอี้พอ
ดับตรงที่เขา
อืม
ลืมมัน มีความรู้สึกว่าจิตมันไปน้อมไปทางอื่น เฮ็ดให้ตาเขาบ่เศร้าเจ็บ
ให้ยัก บูชาตัวใดเนี่ยให้
เฮ็ดให้ตาเขาเศร้าเจ็บปล่อย
โอ้เอาพระอาจารย์
พอหูเขาได้ยินสิ่งนั้นสิ่งนี้มันบ่พอใจ
พระอาจารย์เอาให้หนึ่ง
หรือว่าบ่พอใจมันก็เลยลืมไป ลืมไปเจ้าของเจ็บตายอยู่นะ หันไปบอกว่าผู้นั้นผู้นี้ก็ลืมไปเจ้าของเจ็บตายแต่พอย่างนี้แล้วแล้วว่าท่านโดนเจ็บตายบ่
ทำบุญทำบุญ
ที่จริงมันก็เจ็บอยู่สั่นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปสั่น มันเป็นว่าเรียกว่าเป็นสัจธรรมเป็นความจริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปว่าจะเป็นร่างกายของคนเฮาคือกัน เพิ่นให้เราระลึกถึง
จับไว้ ผมไว้
กายานุสตินำ ร่างกายของเฮามีหยังน้อเนาะ เป็นหยังเขามาระลึกถึงกายกายของเฮามันก็คือเก่าอยู่เด้ล่ะ ขาก็บ่ได้
ธัมโมนะ
เป็นเบี้ยแขนก็บ่ได้พิการ
เอา
แต่ว่าในทางธรรมเพิ่นให้พิจารณาเพิ่นบ่ได้คิดว่าเฮามีหูมีตามีขามีแขนครบถ้วน
เตชะ เต เตชะธัมโม
สามสิบสองประการ สิ่งที่เพิ่นให้พิจารณาสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานี้มันเป็นอสุภะ เรียกว่าในร่างกายของเรานี้มีแต่อสุภะ ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าสระผมอยู่เป็นประจำจัดผมนี่เราสวยสลวยสวยงาม ตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ตอนที่เรายังมีผิวพรรณผ่องใส
เพื่อมี
เนื้อนวลเต่งตึงนั่นสิ มีร่างกายผิวพรรณผ่องใส ยังบ่ทันได้เหี่ยวบ่ทันได้ย่น มันก็ต้องอาบน้ำชำระด้วยสบู่ ขนาดอาบน้ำซื่อๆยังบ่แล้วต้องมีสบู่สบู่เหลวแน่สบู่ก้อนแน่ยี่ห้อนั่นแน่ยี่ห้อนี่แน่เพราะอย่างเพราะว่าใส่มันถือกับสภาพ
สาธุ
สภาพร่างกายของตนเฮาเอง บางคนก็มักใส่ลักบางคนก็ใส่
เพื่อที่ยกช่อฟ้า
แค่บางคนก็มักใส่
นำ
เซ็ตโซ่เองก็ว่าไป เรื่องแล้วมันก็หนึ่งถือใจสองถือกาย
ยกช่อฟ้าศาลา ศาลาการประเรียนตัวนี้แหละ
ใส่แล้วร่างกายเฮาบ่เป็นร่างกายเฮาบ่แพ้
ศาลาใหญ่
แต่บางครั้งใส่แล้วแล้วร่างกายของเฮาไปถือกับ
ช่อฟ้า
สิ่งซักฟอกร่างกายของเฮาอะไรมันก็ต้องใส่แบบนั้นตามมีตามปัจจัย
สีทอง
จะไปใส่น้ำคนอื่นก็บ่ได้คนอื่นว่าดีบางครั้งเขามาใส่แล้วผิวเสียก็มี เขาจึงต้องได้ รักษาทำความสะอาดอยู่เป็นประจำรักษาเป็นประจำเพื่อจึงได้ให้มาระลึกถึงกายานุสติว่ามันเป็นอสุภะ
เจ้าภาพช่อฟ้า
เมื่อระลึกถึงร่างกายของเฮา ร่างกายนี้ไม่เที่ยงหนอเกิดไปแล้วแก่ไปเจ็บไปตายไป ผมของเราที่ว่าสวยสลวยสวยงามนั้นมันเกิดจากไหนหนอ
ไม้ตะเคียน
แต่เรามาพิจารณาดีๆบางคนบ่ฮู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
ไม้ตะเคียนไม้ตะเคียน
ผมที่สวยงาม ในร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากน้ำมันสลวยสวยงามเกิดจากอะไรถ้ามันได้อาหารเป็นอะไรมันได้อะไรเป็นอาหาร ผมของเรานี่ญาติโยมคิดว่ามันได้อหย่างเป็นอาหาร มันได้จากน้ำ เรียกว่าสิ่งสกปรกในร่างกายนี่ มาสังเกตเบิ่งในคนตายแล้วแล้วมีเล็บ เล็บนี่บ่ยอมตายมันยาก
ทางลงครัว
เล็บและผม
ชึบ
ขนในร่างกายของเรานี่ไม่มีวันตาย ตราบใดที่ร่างกายของเรายัง
พระเกือบร้อยรูป
ร่างกายของเราที่ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ยังไม่สลาย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมาจากบ้านต่างๆมันก็เอาอาหารมาลงครัวแล้วก็เพิ่นก็เตรียม
ยังมีธาตุดินกับธาตุน้ำอยู่ในร่างกายของเรา อ่า ว่าจะเป็นเส้นผมหรือว่าเล็บก็ตาม มันจะไม่หยุดมันมันจะไม่
เตรียมใส่ลานบิณฑบาต
มันจะอยู่ซ้ำนั้น ถึงแม้ว่าลมหายใจของเราจะดับไปแล้วก็ตาม ลมหายใจของเราดับไปแล้ว ธาตุไฟในร่างกายของเราเหลือไปแล้ว เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำเหลือแต่ร่างกายที่นอน แน่นิ่งไม่ไหวติง เส้นผมของนั้นมันก็ยังมีความเจริญเติบโตอยู่ ผมกับเล็บนี่มีความเจริญเติบโตอยู่บ่เศร้า เพราะอย่างเพราะว่ามันได้น้ำมันได้น้ำเลือดน้ำหนองน้ำค่ำอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละเป็นอาหาร กันบ่เอาไปฝังบ่เอาไปกันบ่เอาไปฝังบ่บ่ไปเผา
พระคุณเจ้าไปบิณฑบาตในบ้านเลย
เออมันก็จะงอกยาว งอก อ่าเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งเล็บมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้น
พระเกือบร้อยรูป
เพราะว่ามันอาศัยอาหารในร่างกายของเรานี่คือน้ำน้ำเหล่านี้แหละที่ว่าเป็นว่าเป็นของปฏิกูล
ครับ ครับผม
ของปฏิกูลหรือว่าเป็น อสุภะ อสุภะเป็นของไม่งามหรือว่าเป็นของบ่งาม ในร่างกายของเรานี่มีเหงื่อมีน้ำก็เลือดน้ำหนองน้ำค่ำไหลออก แต่เราบ่อาบน้ำมันก็เหม็นมันบ่เพราะฉะนั้นเราจึงได้อาบน้ำอยู่บ่เศร้า ล้างหน้าแปรงฟันอยู่เช้าแลงของเน่าไหลออก ของบูดไหลเข้าของเน่าไหลออก ของบูดคืออย่างล่ะพระอาจารย์แม่โยม ของบูดก็คืออาหารที่เราทำขึ้นมาเสร็จใหม่ๆนี่แหละ อาหารที่เราทำเสร็จมาใหม่ๆนี่แหละหรือเราไปซื้อตามอาหารตามร้านค้าทั่วไปก็ตาม ไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปก็ตามเรียกว่าเป็นของบูด อ๋อว่าเป็นของบูดได้จังได ซื้อมากินแท้ๆมันก็จะเป็นของบูด
กิน
เป็นว่าของบูดไหลเข้าของเน่าไหลออกของบูดนี่หมายถึงว่า ของบูดหมายถึงของที่ยังดีๆนี่แหละคุณยาย
เฮ้มันเฮียนะ
ของที่กับข้าวกับน้ำผลไม้รากไม้มันยังดีๆอยู่นี่แหละ
เอา
ที่เอาไว้จะกินนี่แหละ
แม่ไม้ก็มาตัวนี้
ของบูด ทำไมถึงว่าเรียกว่าเป็นของบูดแต่เขาซื้อมาแล้วเขามา ได้ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหนึ่ง ได้ชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าเขาทิ้งไว้โดน ของเหล่านี้มันจะเป็นของบูดมันเริ่มบูดขึ้นมา แม้แต่ผลไม้ที่ว่าสุกเหลืองงอม มีรสชาติหวานแต่เขากินเอาแต่เขาบ่กินเขาไปว่างไว้ ทิ้งไว้ฝนตกมาใส่เนี่ยถือแดดเนี่ยมันก็เริ่มเปื่อย เริ่มเป็นของเน่าเลย เพราะว่าเป็นของบูด ของบูดมันก็ไหลเข้า ของเน่าไหลออก
อ้าวสาธุสาธุ
ของบูดที่เรากินเข้าไปไปหมักหมมอยู่ในท้องได้
รอพระคุณเจ้ามา
ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เริ่มจะเป็นของเน่า